หากพูดถึงประเทศในอาเซียน เวียดนามคงเป็นหนึ่งในประเทศที่ณวันนี้ไม่ว่าใคร ก็คงไม่สามารถมองข้ามได้ และยังเป็นเจ้าของฉายาเสือตัวที่ห้าแห่งเอเชีย เชื่อหรือไม่ว่าในปี สองพันยี่สิบ ท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆที่เกิดขึ้นจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เวียดนาม ยังคงเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่ประเทศ ที่เศรษฐกิจสามารถขยายตัวได้ โดยมีตัวเลข จี ดี พี ที่เพิ่มขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ และยังมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยอัตราที่สูงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และด้วยจำนวนประชากรกว่า เก้าสิบ ล้านคน ที่ส่วนใหญ่ยังอยู่ในวัยทำงาน การมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีภูมิประเทศและโครงสร้างต่างๆ ที่เอื้ออำนวยต่อการค้าและการส่งออก มีสนธิสัญญาทางการค้าระหว่างประเทศ ที่เอื้ออำนวยต่อการค้าขายกับต่างชาติ จึงทำให้เวียดนามกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการตั้งฐานการผลิตของธุรกิจจากหลายชาติ หลายกลุ่มอุตสาหกรรมจำนวนไม่น้อย จะเห็นได้จากตัวอย่างในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติ หรือที่เรียกว่า เอฟ ดี ไอ ได้ไหลเข้าสู่ประเทศเวียดนาม เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายเท่าตัว ไม่เว้นแม้กระทั่งธุรกิจข้ามชาติ ที่เน้นการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์คุณภาพสูง อย่าง Samsung หรือ Foxconn ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนสินค้าให้แก่โทรศัพท์พรีเมียมระดับโลกอย่าง iPhone ก็ตัดสินใจที่จะเลือกประเทศเวียดนามเป็นหนึ่งในฐานการผลิต เมื่อภาคการผลิตและอุตสาหกรรมของเวียดนามมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ก็นำมาสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้นของประชากรชาวเวียดนาม และการเปลี่ยนแปลงสู่วิถีชีวิตสังคมเมืองที่เรียกว่า urbanization ดังนั้นจึงไม่น่าประหลาดใจเลย หากในระยะยาว แรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากหลายภาคส่วนนี้ จะทำให้เวียดนามมีโอกาสบรรลุพันธกิจเป้าหมายที่จะยกระดับประเทศเข้าสู่กลุ่มประเทศผู้มีรายได้สูง หรือ High Income Country ภายในปี สองพันสี่สิบห้า วันนี้นับเป็นโอกาสดีที่บลจ. Principal จะมานำเสนอกองทุน Principal เวียดนาม Equity Fund หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Principal VNEQ กองทุนตัวช่วยสร้างโอกาสให้กับนักลงทุน สามารถเติบโตไปพร้อมเศรษฐกิจของเวียดนาม จากการลงทุนโดยตรง เน้นการวิเคราะห์แบบเจาะลึก ผ่านมุมมองของทีมผู้จัดการกองทุนทั้งชาวไทยและชาวเวียดนาม เพื่อเฟ้นหาสินทรัพย์รายตัว หรือ อี ที เอฟ ของประเทศเวียดนาม ซึ่งมีคุณภาพสูง ตัวอย่างธุรกิจที่ลงทุนก็จะเน้นธุรกิจในธีมที่เกี่ยวข้องกับการขยายตัวของสังคมเมือง เช่น กลุ่มการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และวัสดุก่อสร้าง การบริโภค ดิจิทัลไลฟ์สไตล์ ธุรกิจด้านการเงินการธนาคารที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งนี้สำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจจะลงทุนเพื่อเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจและการก้าวเข้าสู่สังคมเมืองของเวียดนาม ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงรับหนังสือชี้ชวนของกองทุน Principal เวียดนาม Equity Fund ตัวแทนของบลจ. Principal ทั่วประเทศ